ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดตูมนะครับอยู่หน้าพระวิหารของหลวงพ่อสุข สัมฤทธิ์นะ นะครับก็เป็นวัด ที่ มีประวัติที่ไม่ได้บันทึกไว้นะก็คือว่าไม่ทราบประวัติที่แท้จริงเท่าไหร่ แต่ทีนี้ ความอันซีนนะครับหรือความมหัศจรรย์ความแปลกนะฮะของที่นี่ก็คือ ที่วิหารนี้นะครับของหลวงพ่อสุข สัมฤทธิ์นะครับ ก็คือจะมี น้ำในเศียรพระนะครับ ก็คือว่าเหนือพระเหนือพระนราชขึ้นไปหรือหน้าผากนะครับจะสามารถเปิดออกได้นะครับก็จะมี น้ำนะครับอยู่ภายในนะครับเป็นช่องลึกลงไปจนถึงพระศอนะครับหรือบริเวณคอของพระพุทธรูปนะครับ หรือหลวงพ่อสุข สัมฤทธิ์นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับพอดีว่า ช่วงนี้มีงานนะครับผมก็ควรจะถ่ายเป็นภาพนิ่งไปนะครับ แล้วก็ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมจะเขียนอธิบายไว้ในบล็อกผมจะติดลิงก์ไว้ให้นะครับใต้ลิงก์ YouTube นี้แล้วกันนะ ครับช่วงนี้มีงานนะครับค่อนข้างจะเสียงดังนะครับผมก็จะถ่ายภาพนิ่งไปเรื่อยๆนะครับ คือถ่ายวิดีโอแต่ไม่มีคำบรรยายนะ ก็ผมจะอธิบายในรายละเอียดในบล็อกแล้วกันนะครับจะติดลิงก์ไว้ให้นะ
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆทานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ภวัตสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตอันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนา